สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคน วันนี้เราจะมาทำงานตัวนี้เป็นภาคสองนะครับ ภาคแรกอยู่ในคลิปแรกนะครับคลิป PCX คลิปแรก อันนี้เป็นภาคสองนะครับภาคจบ ก็คือตัวนี้มันก็คือตัว ครั้งที่แล้วนี่เรา เอา ด็อกเตอร์เช็คนะครับ ด็อกเตอร์เช็คว่าตัว ค่า ที พี ครับมันเพี้ยนนะครับมันวิ่งขึ้นวิ่งลงครับตัว ที พี วันนี้จะลองมาเปลี่ยนดูนะครับว่ามันจะหายไหมนะครับ อันนี้รถลูกค้าเอาไปใช้ลองใช้ดูแล้วนะครับมันก็ยัง มีอาการเล็กๆก็เลยตัดสินใจทำครับ วันนี้เขามาสั่งสั่งเปลี่ยนแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยครับ ว่ามันเวลาเปลี่ยนเซ็นเซอร์ ที พี ไปเนี่ย มันจะหายไหมนะครับ เอาตัว ไอ้น้ำมาวัด เดี๋ยวเช็คไปพร้อมกันครับ เปิดดูตรงนี้เลย ผมเข้าไปเช็คที่ตัว ที พี ดิ ค่า ที พี ค่า ที พี ตัวนี้นะครับโค้ดมันขึ้น ที พี Sensor นะครับ นี่นะครับ นี่ครับโค้ดแปดนะครับรหัสแปด ย้อนกลับไปดูที่ ที พี วิว ที พี นะครับ นี่ครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ขึ้นมาสิบเก้าลองบิดคันเร่งสุดดิ นี่นะครับลองบิดสุดแล้วนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวบิดค้างไว้ นี่นะครับบิดค้างไว้อยู่นะครับดูลูกเร่งช่วงล่างนี้นะครับนี่นะครับ นี่ครับบิดค้างไว้อยู่แล้วทีนี้ตัวเลขยังวิ่งอยู่นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหม อ่าลองปล่อยดิ นี่นะครับ ค่า ที พี มันมันเพี้ยนมากเลยนะครับก็เลย วันนี้จะลองมาเปลี่ยนดูนะครับ ว่าไอ้ที่มัน ที พี มันเพี้ยนนี่มันมัน มันจะหายไหมนะครับ อ่ะ ปิดสวิตช์ก่อน ปิดสวิตช์ อ่าแล้วทีนี้เราจะแกะ ที พี เปลี่ยนนะครับ นี่ครับ ที พี อยู่ตรงนี้นะครับ เซนเซอร์ ที พี นะครับก็โยกออกมานะครับแล้วก็ ดึงปลั๊กออกนะครับ เดี๋ยวขอดูรายละเอียดหน่อย นี่นะครับ ตัวนี้ขยับได้เห็นไหมครับเห็นไหมครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเห็นไหมครับเอานิ้วโป้งดันขึ้นดันลงนะครับเนี่ยเห็นไหม อันนี้ขยับได้นะครับไม่รู้น้ำจะเข้าตรงนี้หรือเปล่า นี่นะครับ เดี๋ยวลองตัวใหม่มาลองดูครับ นี่ไม่ นี่ครับอันนี้วางไว้ก่อน นี่ครับตัวใหม่ เบอร์ของแท้เลยนะครับ นี่ราคาหนึ่งใบเทาครับราคา หนึ่งใบเทา นะครับ อ่ะแกะดูปะ มันมีโอริงด้วยนะตัวนี้โอริงเก่ายัง อยู่ในเฟรมหน่อยเอามาอยู่ในเฟรมเออ อันนี้ทำไปแล้วนะครับเขาก็มันมันก็สตาร์ทติดนะครับ ขี่ใช้งานได้นะครับแต่ว่า มันไม่มันก็มีอาการอยู่นิดๆเขาเลยฝืนใช้ไปเป็นเกือบเดือนนะครับเป็นเดือนอะ แต่ทีนี้พอเขาเก็บตังค์ได้แล้วเขาก็จะมาเปลี่ยนครับ เพราะว่าอุปกรณ์บางตัวมีปัญหาใช้ไปก็มันขี่ก็ไม่ค่อยดีครับ นี่เดี๋ยวลองดูพร้อมกันเลยครับว่าเปลี่ยนไปปั๊บไอ้ ไอ้ที่มันรวนอยู่มันจะหายไหมนะครับ นี่ของใหม่ก็จะมี ลูกยางตัวใหม่มาให้นะครับ มีลูกยางกับตัว เซนเซอร์ ที พี นะครับนี่ครับเปลี่ยนของใหม่เลย นี่ครับกำลัง นี่ใส่ลูกยางอยู่นะครับ ถ้าไปส่องข้างนู้นอาจจะมองไม่เห็น อ่ะ ต่อ ประกอบเข้าไป ตัววัดเซนเซอร์กัน เดี๋ยวติดตั้งให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ค่อยเช็คกิน นี่ครับ เดี๋ยวลองเปิดสวิตช์นะครับ เอาเข้าไปดูที่ตัวนั้นนี่ ตัววิวอะวิว ที พี ไม่ใช่วิวโค้ดไม่ใช่วิวโค้ดเข้าไปดูที่วิว ที พี ตอนนี้โค้ดแปดอยู่ อ่า ดูที่ ที พี นะครับ เข้าไปดูที่ค่า ที พี อ่าเห็นไหมครับค่า ที พี ขึ้นปกติแล้วนะครับ เห็นไหม ไปหายอีกแล้ว นี่นะครับบิดคันเร่งสุดนี่เห็นไหมครับ นี่ ที พี ปกติจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ บิดคันเร่งสุด ปล่อยคันเร่งสุดนะครับอันนี้ปล่อยคันเร่งสุดก็ศูนย์ศูนย์นะครับอันนี้ บิดคันเร่งสุดก็เจ็ดสิบห้านะครับ ลองไปดูในคลิปคลิปแรกนะครับ PCX มันมีคลิปที่หนึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่สองของ PCX นะครับ ลองเข้าไปดูนะครับคลิปแรกมันจะบิดเข้าไปสุดได้แค่ยี่สิบกว่าแล้วก็วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่นั่นแหละครับ อันนี้เปลี่ยน ที พี sensor นะครับเปลี่ยนเสร็จปั๊บเนี่ยอาการก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี้ปล่อยคันเร่งสุดนี่นะครับ อลองสตาร์ทดู ล้อลอยไหม ลองสตาร์ทดู นี่นะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทติดแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ใส่เอาลอง นี่ครับลองเบิ้ลดูดิ อ๋อเบิ้ล พอ อ่าทีนี้ไปเอาตัววัด ลองถอดขั้วแบตออกดูดิ ว่ามันจะดับไหม ถอดออกหนึ่งขั้วขั้วไหนก็ได้ที่ถนัด ถอดออกเลยขั้วหนึ่ง อ่านี่นะครับ เดี๋ยวจะ ตัวนี้แผ่นชาร์จใช้งานได้นะครับ ถอดขั้วแบตแล้วมันไม่ดับนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูว่าไฟชาร์จมันมาเท่าไหร่นะครับ ตามที่วันนั้นได้สัญญาว่าจะจะเช็คระบบชาร์จให้ให้ดูนะครับ อ่า ไปเอาตัววัดวัดนั่นมา นี่นะครับเครื่องยนต์ทำงานอยู่นะครับ อ่า อันนี้ ที พี ปกติอยู่นะครับนี่ เห็นไหมครับ แล้วก็เดี๋ยวขอดู ขอดูรอบเครื่องหน่อย ตัวนี้ยังไม่ได้ ลบโค้ดนะครับตัวนี้ยังไม่ได้เคลียร์โค้ดทิ้งนะครับ ดูนี่รอบเครื่อง นี่ครับค่า อาร์ พี เอ็ม ค่า อาร์ พี เอ็ม นี่ เวลาเราจะวัดระบบไฟนะครับมาตรงนี้อันนี้อันนี้ เอามาเอามา ไหนล่ะ นี่นะครับ มันจะมีคำว่า charging นะครับ นี่ test charging นะครับเราเข้าไปดูตรงนี้ครับ นี่นะครับบรรทัดที่สามนี่นะครับ เรากดโอเคเข้าไปครับ เห็นไหมครับ อันนี้ระบบไฟชาร์จจะวิ่งอยู่ประมาณ สิบสี่นะครับเมื่อกี้เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองไปชาร์จเต็มดูนะครับ loading นี่ครับ ทีนี้เขาจะให้บิดรอบไปที่ สองพันห้าร้อย รอบนะครับเราก็กดโอเคเพื่อจะชาร์จไอ้เพื่อจะเช็คนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บแป๊บนึง เอาตัวนี้มันมันบังเนี่ยมันบังหน้าจอเนี่ยอันนี้เออเก็บสายไว้เออ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะค่า อาร์ พี เอ็ม เนี่ยจะบิดไปประมาณ สองพันห้าร้อย รอบนะครับแล้วก็กดโอเคนะครับ เอาบิดบิดตัวนี้หนูมองตัวนี้ ให้ได้ สองพันห้าร้อย รอบเออ บิดแค่ไว้ ครบถ้าถ้าได้แล้วบอก ได้ยัง นี่นะครับ สองพันห้าร้อย รอบแล้วนะครับเราก็จะกด yes นะครับ เราจะเห็นว่า ไฟชาร์จ ระบบไฟชาร์จนี่นะครับ นี่ครับประมาณสิบสี่โวลต์ก็ใช้ได้แล้วครับ นะครับไม่ไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับ สิบสาม สิบสี่โวลต์ นี่ครับ เห็นไหมครับ loading สิบสาม เก้านะครับแล้วก็ เอาเลย unload ไอ้สิบสี่นะครับสิบสี่โวลต์นะครับอันนั้นสิบสามโวลต์กว่านะ อันนี้ก็ปกตินะครับ charging ปกตินะครับ normal อ่าโอเค ทีนี้ตัวระบบแผ่นชาร์จอะไรปกตินะครับ แล้วค่า ที พี เรามาเช็ค ที พี นะครับ อันนี้คือการวัดว่าระบบชาร์จมีปัญหาหรือเปล่านะครับอันนี้เช็คดูแล้วระบบชาร์จไม่มีปัญหานะครับ อ่าแล้วก็มาเช็คดูตัวนี้นะครับนี่ค่า ที พี เห็นไหมครับ ถ้าใครก็ลองย้อนกลับไปดูที่คลิป พี ซี เอ็กซ์ คลิปแรกนะครับ จะเห็นว่าค่า ที พี เนี่ยมัน บิดก็ได้แค่ยี่สิบห้า สามสิบเนี้ย บิดสุดนะครับอันนี้ปกตินะครับ พอพอพอ อ่าเดี๋ยวจะลบโค้ดนะครับเคลียร์โค้ดก่อน อ่าลองเคลียร์โค้ดก่อน นี่รหัสแปดนะครับ รหัสแปด ที พี sensor มัน นี่ครับ เดี๋ยวเคลียร์โค้ดเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวรอให้ สวิตช์ทำงานนี่ เอาโอเคสวิตช์ดับเครื่อง เปิดสวิตช์ใหม่ นี่นะครับโค้ดหายนะครับเคลียร์โค้ดหายหมดแล้วแล้วเข้าไปดูค่า ที พี นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ศูนย์ศูนย์นะครับบีบคันเร่งสุดนี่นะครับอยู่ที่เจ็ดสิบสองนะครับ อย่างที่คลิปเก่าที่ผมบอกไว้ว่ามันจะขึ้นประมาณหกสิบเจ็ดสิบนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ เสร็จนะครับส่งงานครับจบงาน ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้านะครับ อี พี นี้คลิปนี้ภาคสองนี่จบเลยนะครับ จบงานนะครับเอ PCX นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเรามาดูตัวนี้นะครับ มีโอคันนี้นะครับ มีโอคันนี้ บิดวูบๆนะครับออกตัวสะดุดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำอะไรมั่งเดี๋ยวรอติดตามใน อี พี หน้านะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ